สำหรับคลิปสอน,นี้นะครับอธิบายการเล่นแบบละเอียดจะอยู่ตรงกลางคลิปก่อนเข้ารอบที่สอนนะครับผมทําปักหมุดไว้ข้างล่างไว้กดข้ามนะครับก็ลองไปกดกันดูนะครับเดี๋ยวอชาเพื่อนๆท่านไหนเล่นได้แล้วก็ลองมาเล่นตามกันในรอบแรกนะครับผมเพื่อนๆอย่าลืม subscribe กดติดตาม Youtube นะครับแล้วก็ไลค์เฟซบุ๊กแฟนเพจนะครับเพื่อเข้ามาพูดคุยทักทายติดตามข่าวสารกันนะครับผม one t อธิบายการเล่นแบบละเอียดนะครับว่าขึ้นลงตรงไหนไว้ที่รอบที่2นะครับเพื่อนๆลองไปดูกันนะครับผมภาพขอของเพลงนี้จะอยู่ตอนท้ายคลิปใต้คลิปและในความคิดเห็นนะครับสำหรับขอแล้ววิธีการเล่นในเพลงเอพิวนะครับก็แสนจะง่ายนะครับผมเป็นคีย์จีนะครับขอแล้วครับ G ีครับตุงตุงตุงขอไปครับ C ครับตุงตุงตุง ไปครับ B minor ครับตุงตุงตุงในคลิปสอนนี้ผมใช้ B minor แบบง่ายก็คือจับแบบ3นิ้วนะครับแต่เพื่อนสามารถเวลนะครับเป็นแบบ4นิ้วจะเป็นแบบทาบได้นะครับผมแต่3นิ้วก็ไม่ได้เปลีนะครับแล้วก็พาด้วยนะครับขอต่อไปครับ E ครับตุงตุงตุ้งขอ E นี่ก็ไม่ค่อยได้จับนะครับแต่ก็จะไม่ง่ายนะครับก็คือจับมัน E minor นะครับแล้วก็เพิ่มนิ้วชี้นะครับไปที่สาย3ามไปที่1แค่นี้นะครับผม เอาล่ะไปครับ A minor ครับตุงตุงตุ้วข้อสุดท้ายครับ D ครับตุงตุงตุงอ่าสำหรับวิธีการดีที่มือขวาในเพลงนี้นะครับก็ไม่ค่อยได้สอนนะครับผมก็จะยกตัวอย่างขอมาสักชุดหนึ่งก็แล้วกันนะครับแล้วก็มาฝึกตามกันจะได้เข้าใจกันง่ายๆนะครับผมอ่าดูข้างล่างเลยนะครับแล้วก็ฝึกตามกันนะครับอ่าทั้งเพลงเลยนะครับใน1คอร์ขอดจะเล่น ลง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 ขึ้นลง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 งขึ้นลงอาจจะพอแล้วละครับ A อไหมเนะครับตุงตุงตุงอาก็ลองมาท่องจังหวะตามผมนะครับแล้วก็ลองดีดต <Never> ามไปด้วยนะครับจะทำให้เพื่อนๆเล่นตามผมได้ง่ายขึ้นนะคร <ste> pun pun ับผมพร้อมไปลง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 ขึ <sunset> ้นลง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 งขึ้นลงเป็นเป็นดีค่ะ ตุงตุงตุงเล่นครับลองลองลงลงขึ้นลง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 ขึ้นลงเปลี่ยนเป็นบี B minor ครับตุงตุงตุงเล่นครับลองลองลงลงขึ้นลงลงลองลองลงลงขึ้นลงเปลี่ยนเป็นอีครับตุงตุงตุงเล่นครับ ลอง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 องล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 อง่ลองเพื่อนก็ลองไปทําความเข้าใจวิธีการเล่นกันดูก่อนนะครับก็เหมือนที่บอกนะครับลองท่องตามผมนะครับแล้วก็ลองดีดตามผมดูจะทําให้เล่นตามผมได้ง่ายขึ้นนะครับเอาีปนะครับผมก็จะมาเล่นวนนะครับทั้ง4ี่คอร์ดวนทั้งหมดสัก2รอบนะครับผมจะคอร์ด A Min เ r เลยครับตุงตุงตุงพร้อมป้าย Three, four, long, long. ช่ครับผมเพื่อก็ลองไปทำความเข้าใจกันดูก่อนนะครับอ่ะก็ลองฝึกกระช้าตามมาดูก่อนนะครับง่ายๆเลยนะครับก็คือใช้สูตรนะครับท่องตามผมนะครับเสร็จแล้วก็ลองดีด ตามที่ช่องทำความเข้าใจกันดูก่อนนะครับแต่เราไม่ได้พอจะเล่นนั้นแล้วนะครับก็ไปเล่นตามผมเป็นรอบที่หนึ่งนะครับ่วนพื้นที่ขราหเล่นนะครับในรอบที่2จะบอกแบบเปียนนะครับก็อาจจะลดสปีดนะครับอาจจะลดสปีดนะครับเป็นสัก0.75นเะครับเสร็จแล้วก็ลองฝึกท่องจังหวะการดีดตามผมไม่ได้ก่อนนะครับเสร็จแล้วก็ค่อยๆลองดีดตามดูนะครับผมก็เป็นกำลังใจนะครับก็อาจจะงงนิดหน่อยนะครับแต่เล่นไปสักแป๊บก็น่าจะได้แล้วนะครับผมก็อย่าท้อนะครับผมแล้วใช่ไหมก็เป็นกำลังใจ ลอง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 ขึ้นลองลองลองลอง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 ขึ้นลอง Long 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 long

隆隆隆隆隆，隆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 隆隆隆，隆隆隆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 隆隆隆，隆隆

long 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 long

lòng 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 lòng

Long long lòng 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 long lòng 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 lòng

long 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 lòng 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 long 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 lòng long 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 lòng long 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 lòng long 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 lòng long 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 lòng long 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 lòng

ถ้ารักช่องของน้าจอนนะครับก็ช่วยกันดูโฆษณาเพื่อสนุนช่องด้วยนะครับจะได้อยู่เล่นด้วยกันต่อเนืนองนะครับแล้วก็อย่าลืมไลค์ให้กันด้วยนะครับยอดยเยูแม่แต่คนไลค์น้อยนะครับผมขอบคุณครับกดข้ามภาพขอดง่ายผมจะปักหมุดไว้ในความคิดเห็นนะครับภาพขอดของเพลงนี้จะอยู่ตอนท้ายคลิปใต้คลิปและในความคิดเห็นนะครับเพื่อนๆอย่าลืม s u b s c r i b e กดติดตาม u t u b e นะครับแล้วก็ไลค์ c e b o o k Fanpage นะคะเพื่อเข้ามาพูดคุยทักทายติดตามข่าวสารกันนะครับผม